พามาดูปัญหาในการใช้หัวสปริงเกอร์ครับ ในเกลียวมันรูดครับ เราจะพามาแกะ มาแกะดูสปริงเกอร์ว่า สปริงเกอร์ที่เราเห็นมันประกอบด้วยอะไรนะเราแกะให้ดูเลย ครับ แกะหัวมาที่ตัวครอบ มันจะมีรูเสียบสปริงตัวนี้อยู่ เนี่ย นี่คือตัวตัวตีตัวตีน้ำ พอน้ำ น้ำผ่านรูนี้มามันก็จะฉลับออกมา สปริงก็จะดันกลับเข้าไปตีให้มันหมุนนะครับ นี่คือตัวที่ทำให้มันหมุนตัวนี้ นี่คือตัวเหวี่ยงเหวี่ยง อ่ะครับหลังจากที่เราเมื่อกี้เราถอดให้ดูแล้วก็ประกอบแล้วก็ตั้งเกลียวแล้วนะครับ เราก็จะมาทดลองให้ดู ใส่กับ ท่อที่เราต่อไว้นะครับอันนี้เป็นท่อหนึ่งนิ้วเกลียวนอกนะครับ วัสดุก่อสร้างทั่วไปเนี่ยมันจะยาวมาประมาณสองสามเกลียวเลยประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เราเจอปัญหาคือพอเราใส่ไปโดยไม่ได้ตัดออกเนี่ยมันจะ แน่น ทำให้สปริงเกอร์แน่นแล้วไม่หมุน เรียบร้อยครับผมเราไปเปิดน้ำดูทีนี้ นี่การทำงานของเขา
ก่อนดูคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้จะมา พามาดูปัญหาในการใช้หัวสปริงเกอร์ครับ ในเกลียวมันรูดครับ พอทำงานไปแล้ว มันสปริงไม่ดันคืนครับเราจะพามาแกะ มาแกะดูสปริงเกอร์ว่า สปริงเกอร์ที่เราเห็นมันประกอบด้วยอะไรนะเราแกะให้ดูเลย เดี๋ยวก่อนอื่นก็ถอดสลักเรือก่อน เป็นตัวล็อก ครับ แกะหัวมาที่ตัวครอบ มันจะมีรูเสียบสปริงตัวนี้อยู่ มันอาจจะเคลื่อนนะครับเนี่ยสปริงตัวนี้ มันสามารถปรับได้โดยใช้ฟันเฟืองตัวนี้ เนี่ยเป็นฟันเฟือง มันจะล็อกกับตรงนี้พอดี เนี่ยเนี่ย มันปรับความ ความเอ่อดีดการดีดนะมันจะปรับ ยิ่งยิ่งเราหมุนสปริงให้แข็งขึ้นมันก็จะดีดแรงขึ้นนะครับแต่เมื่อกี้เหมือนเกียร์มันรูดใช่ไหม อาจจะไม่ตรงรู เดี๋ยวเรามาถอดสปริงเกอร์ให้ดูว่า มันประกอบด้วยอะไรบ้างครับ เนี่ย นี่คือตัวตัวตีตัวตีน้ำ พอน้ำ น้ำผ่านรูนี้มามันก็จะฉลับออกมา สปริงก็จะดันกลับเข้าไปตีให้มันหมุนนะครับ นี่คือตัวที่ทำให้มันหมุนตัวนี้ นี่คือตัวเหวี่ยงเหวี่ยง สปริงเหวี่ยง นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ นี่เป็นแกนมัน นี่เป็นตัวปรับปรับให้มันยิงไกลยิงใกล้ เดี๋ยวตัวนี้ ถ้าปรับมาทางนี้มันจะตีตีย้อนกลับแล้วกระจายน้ำถ้าให้ยิงไกลมาฝั่งนี้ครับ จะหมุนสามร้อยหกสิบองศาเลย ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกปืน จะเป็นท่อน้ำเข้าต่อท่อกับ เข้าท่อ พี วี ซี เกลียวนอก อันนี้เป็นขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ แต่ที่เราเคยเจอปัญหาในการต่อก็คือ เอ่อเกลียวนอกเกลียวนอกทั่วไปที่เราซื้อตามร้านมันจะยาวเกินไป ถ้าเราใส่เข้าไปเลยแล้วปิดเต็มที่มันจะไปดันตรงนี้มันจะไม่หมุน แน่นเกินไปครับต้องตัด ตัด เกลียวท่อ พี วี ซี ออกสักสองสามเกลียว ตัดปลายออกนะ อ่ะเราจะประกอบให้ดูครับ มาประกอบกลับคืนนะครับ ใส่ก้านตีเข้าไป แล้วก็ใส่ตัวล็อกครับ มันจะมีรูอยู่นะเห็นรูไหม รูใส่สปริงครับ เนี่ยสปริงโผล่ไหม นะครับสปริงโผล่แล้วครับ จะใส่ยากหน่อยนึงนะ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูรูล็อกสปริงตรงนี้ให้มันตรง โอกาสที่จะ อ่าครับเรียบร้อยลองหมุนดูนะ ไม่เข้าอ่ะ ถ้าหมุนดูแล้วมันฟรีแล้วไม่เข้านะครับ ยังไม่ได้ตีเอ๊ะฟรี ดัดนิดหน่อย อ่านี่อยู่แล้วครับผมนี่อยู่แล้ว ดูการตีนะครับ เหนื่อยแรงแล้ว อยู่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกเลย ใช้สลักนี้ล็อกเลยครับผม เรียบร้อยครับ แหมประกอบเรียบร้อยเราจะตั้งก็มาดูตรงนี้ครับมีเกลียวเนี่ย ตั้งก็หมุนสปริงทวนไป ปรับปรับได้ครับมันจะมีฟันอยู่ ปรับยากนิดนึง ค่อยๆปรับครับมันปรับได้ จังหวะการวางมันจะไม่ตรงเท่าไหร่นี่โอเคแล้วเนี่ยดูการทำงานครับ พอน้ำพุ่งออกก็จะตี ตีหัวเนี่ยมา มันก็จะกลับไปฟาด เนี่ยมันก็จะค่อยๆหมุนไปครับ โอเคครับเรียบร้อย ไปเลยไปเลย หลังจากที่เราเมื่อกี้เราถอดให้ดูแล้วก็ประกอบแล้วก็ตั้งเกลียวแล้วนะครับ เราก็จะมาทดลองให้ดู ใส่กับ ท่อที่เราต่อไว้นะครับอันนี้เป็นท่อหนึ่งนิ้วเกลียวนอกนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันทำงานมาปกติเหมือนเดิมไหมนะครับ ในการทำระบบน้ำสปริงเกอร์เนี่ยมันจะมีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยให้เราคอยแก้ตลอดครับ เออเนี่ยที่ลืมบอกไป เดี๋ยวนะ ตอนแรกนะครับที่ซื้อมาเนี่ย ลืมลืมบอกอันนี้เป็น ปัญหาที่เราเจอตอนแรกเลยที่เราทำอ่ะ พอต่อไปแล้วสปริงเกอร์ไม่หมุนสาเหตุนี่ครับพี่พี่พี่จอนี่นะ เห็นไหมตัวนี้ตัวนี้ นี่นี่นี่เห็นไหม
อ่าครับ
ท่อท่อเกลียวเนี่ยที่เราซื้อมาจากร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปเนี่ยมันจะยาวมาประมาณสองสามเกลียวเลยประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เราเจอปัญหาคือพอเราใส่ไปโดยไม่ได้ตัดออกเนี่ยมันจะ แน่น ถ้าเป็นสปริงเกอร์แน่นแล้วไม่หมุน ปัญหาวิธีแก้ก็คือให้เลื่อยออกประมาณสองสามเกลียว แล้วก็ใส่นี้เข้าไปก็จะหมุนได้ปกติครับอันนี้คือหนึ่งปัญหานะที่เราเจอ โอเค อันนี้แล้วอีกปัญหาที่เราเจอคือเรื่องเรื่องของสปริงเนี่ยสปริงที่อยู่ข้างในเมื่อกี้นะครับที่เราตั้งนะ ถ้ามันอ่อนเกินไปมันก็จะไม่ตี ไม่ตีกลับ เนี่ยครับ เนี่ย ถ้าอ่อนเกินไปก็ไม่ตี เรียบร้อยครับผมเราไปเปิดน้ำดูทีนี้ นี่การทำงานของเขา นะครับถ้าใครเจอปัญหาระบบน้ำสปริงเกอร์ก็ลองไปแก้ไขดูนะครับ นี่ถอยให้ดูแล้วเนาะ ไปลองดูครับผมขอบคุณครับ อ่านี่เป็นหัวสปริงเกอร์ที่เราต่อเมื่อกี้นะครับเราปรับแต่งสปริงเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะทำงานประมาณนี้ นะครับการทำงานของเขา นี่ครับสมมติขึ้นครับ น้ำจะไปตีก้านก้านเหวี่ยงเนี่ย ก้านเหวี่ยงก็โดนสปริงดันกลับ ก็จะทำงานครบรอบของเขานะครับผม นี่ครับการทำงานของเขา รัศมียิงไกลก็ประมาณ สิบถึงสิบหก เมตรนะครับ ท่อ พี วี ซี สี่ท่อนน่ะน่าจะถึงกัน นี่สมมุติแล้วสมมุติแล้วใช้ได้ครับผมสมมุติแล้ว นี่ครับใช้ได้ครับผม ใครเจอปัญหาเรื่องสปริงเกอร์เรื่องอะไรก็ลองไปแก้ดูนะครับ มีสองสามจุดที่เราต้องดูเมื่อกี้ หนึ่งก็คือเกลียวเกลียวข้อต่อหนึ่งนิ้วที่เราซื้อมาจากร้านให้ตัดออกสองสามเกลียว แล้วก็สปริงเกอร์ครับ แล้วก็หัวสปริงตัวนี้ เรียบร้อยครับผม ถ้าใครชอบหรือเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ